สวัสดีค่ะ สังเกตไว้ดีๆนะคะ ถ้าบ้านคุณมีสัญญาณแบบนี้ ห้า อย่างนะคะ หรือค่อยๆมีแบบนี้ ห้า ประการนะคะ แสดงว่าบ้านของคุณนะคะ พลังงานทางฮวงจุ้ยที่คุณอาศัยอยู่ไม่ว่าจะเป็นบ้านร้านค้าออฟฟิศนะคะ เริ่มเริ่มนะคะ ถอยกำลังเริ่มเสื่อมกำลังแล้ว ให้ควรรีบปรับด่วนนะคะ อย่างแรกเลยนะคะ ในเรื่องของสีตัวบ้านนะคะ สีตัวบ้านบ้านใครที่ซีดเก่าดูโทรมมากๆนะคะ หรือเพิ่งทาสีไปปุ๊บไม่นานนะคะ สองถึงสาม ปีเนี่ยนะคะ ดูสีแตกต่างเฉดแตกต่างอย่างผิดหูผิดตานะคะ จากสีขาวสดใสนะคะ กลายเป็นสีหม่นตุ่นๆออกน้ำตาล อันนี้คือบ้านไร้กำลังธาตุดินเริ่มเสียนะคะ เป็นลักษณะทางฮวงจุ้ยที่ไม่ดีนะคะ อันนี้ให้สังเกตเอาไว้หนึ่งอย่างค่ะ บ้านที่สีเริ่มเปลี่ยนแปลงอย่างเห็นได้ชัด เปลี่ยนแปลงอย่างมีนัยยะสำคัญนะคะ เป็นตัวบ่งบอกว่าหนึ่งเลยนะคะ เรื่องของพลังงานในบ้านไม่ค่อยดีนะคะ อันเนี้ยจะส่งผลทำให้สุขภาพของคนในบ้านเนี่ยไม่ค่อยสู้ดีด้วยนะคะ บ้านที่ยิ่งเก่ามากสีโทรมมากก็บ่งบอกถึงสถานะทางการเงิน และความสดชื่นสดใส ความตื่นตัวของคนในบ้านอ่อนกำลังด้วย ถ้าบ้านของคุณนะคะ สีผิดเพี้ยนไปอย่างมีนัยยะสำคัญนะคะ สีผิดเพี้ยนไปอย่างผิดหูผิดตา ซินแสก็แนะนำนะคะ ให้ควรบูรณะทาสีใหม่ ให้มีกำลังมากขึ้น ให้สดใสมากขึ้น เพราะว่าการที่เรามองเห็นจากอายตนะภายนอกนะคะ หรือสีภายนอกก็ส่งผลต่อความรู้สึกของคนในบ้านเช่นกันค่ะ อย่างแรกเลยคือสีเปลี่ยนค่ะ อย่างที่สองนะคะ ตำแหน่งที่เกี่ยวข้องกับรั้วบ้านนะคะ ก็คือรั้วภายนอกบ้านนะคะ เริ่มแตกเริ่มร้าวนะคะ ตำแหน่งของรั้วคือขุนนางคุ้มภัยนะคะ รั้วแตกรั้วร้าว รั้วเลื่อนนะคะ หรือรั้วผิดรูป หรืออยู่ๆมันอยู่ไปปุ๊บนะคะ มันทรุดนะคะ ทำให้รั้วเนี่ยนะคะ มันทรุดแล้วก็ตรงใต้พื้นรั้วเนี่ยนะคะ มีรอยร้าวเกิดขึ้น หรือตำแหน่งกำแพงรั้วมีรอยร้าวเกิดขึ้น อันนี้บ่งบอกไว้เลยค่ะว่าสถานะทางการเงิน การหาเงินของคุณ หรือการมีสัมพันธไมตรี หรือมี connection กับคนอื่นนะคะ เริ่มอ่อนด้อยลง เราก็ควรจะต้องปรับให้บ้านมันมีพลังมากขึ้นค่ะ อย่างที่สามค่ะ พวกตำแหน่งของบานเลื่อนต่างๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นบานเลื่อนจากรั้วด้านนอกนะคะ ถือว่าเป็นโชคของสิ่งแวดล้อมหรือโชคภายนอกที่เข้ามาสู่ตัวในบ้านนะคะ หรือโอกาสดีๆจากข้างนอกเข้ามาสู่คนในบ้านเนี่ย มันลดน้อยถอยลงก็ให้ดูที่ตำแหน่งของประตูรั้วหรือล้อเลื่อนตรงประตูรั้วเนี่ยนะคะ ปิดไม่สนิทนะคะ หรือบางครั้งเนี่ยเกิดเสียงดัง หรือบางครั้งอะค่ะ ไอ้ตรงตำแหน่งของรั้วเนี่ยนะคะ มันมีลักษณะที่นะคะใช้การใช้งานไม่ได้สะดวกมากขึ้น อันนี้ก็บ่งบอกว่าบ้านของเราเนี่ยฮวงจุ้ยไม่ค่อยดีแล้วนะคะ ต่อมาค่ะตำแหน่งที่สามนะคะ ก็คือตำแหน่งของพวกกลอนประตูลูกบิดต่างๆนะคะ กลอนประตูลูกบิดต่างๆเนี่ยเป็นปัจจัยสำคัญในการเก็บรักษาทรัพย์สินของคนในบ้าน หรือการเก็บความลับของคนในบ้านนะคะ ถ้าบ้านไหนนะคะที่นะคะตำแหน่งที่เกี่ยวข้องกับกลอนประตูลูกบิดประตูเสีย การเงินก็มักจะเสียด้วย มันก็เหมือนกับว่าการปกป้องคนในบ้านเนี่ยน้อยลงไปด้วยนะคะทำให้คนเนี่ยเข้าง่ายออกง่ายทรัพย์ก็จะเสียตามนะคะ ถ้าเรามองจากปัจจัยจริงๆถูกไหมคะบ้านที่ประตูกลอนเสียบ้านที่ลิ้นชักเสียหรือบ้านที่เขาเรียกว่าอะไรประตูรั้วร่วนเสียประตูเข้าออกที่ปิดไม่สนิทเนี่ยมันก็มีผลต่อความปลอดภัยของคนในบ้านเช่นกัน ในเมื่อคนในบ้านยังรู้สึกไม่ค่อยปลอดภัยทรัพย์สินของคนในบ้านก็ยากที่จะรักษานะคะในเรื่องของฮวงจุ้ยเนี่ยมันเป็นเรื่องที่ เราสามารถดูจากปัจจัยภายนอกแล้วมาศึกษาปัจจัยภายในได้นะคะ และอันที่สามนะคะ บ้านที่ตะไคร่ขึ้นมากๆนะคะ บ้านที่ตะไคร่ขึ้นมากๆ อันนี้นะคะเป็นบ้านที่ไม่ค่อยสู้ดีเท่าไหร่นะคะ ตะไคร่นะคะ มาจากความชื้น ความชื้นคือธาตุน้ำ ธาตุน้ำกำเนิดธาตุไม้นะคะ บ้านที่ตะไคร่ขึ้นมากๆ ธาตุไม้ข่มธาตุดิน เพราะดินนะคะ เพราะว่าธาตุดินเนี่ยคือตำแหน่งของบ้านเนาะ ดังนั้นนะคะ ธาตุไม้ที่ข่มธาตุดินก็บ่งบอกว่าหนึ่งเลยทรัพย์สินและสุขภาพของคนในบ้านเนี่ยมักเริ่มเสื่อมโทรม เสื่อม เสื่อมโทรมแล้วนะคะ ก็ต้องดูแลสุขภาพกันไป ดังนั้นนะคะ ถ้าเราสังเกตนะคะหนึ่งเลยนะ สีของบ้านผิดเพี้ยนอย่างมีนัยยะสำคัญ สีเปลี่ยนเฉดอย่างแบบผิดหูผิดตา อันนี้เป็นสัญญาณของฮวงจุ้ยที่ไม่ค่อยสู้ดีค่ะ อันที่สองนะคะ ตำแหน่งของประตูรั้วบานเลื่อนนะคะ มันไม่สามารถใช้งานได้ อันนี้บ่งบอกถึงว่าเลยนะคะว่าทรัพย์ของคุณเนี่ยเริ่มถดถอยนะคะ อันที่สามค่ะ ในเรื่องของลูกบิดกลอนประตูที่ใช้การไม่ได้ อันนี้ก็ต้องเปลี่ยนนะคะ จะทำให้บ้านเนี่ยมีเขาเรียกว่า functional มากขึ้นแล้วดีมากขึ้นนะคะ ต่อมาค่ะ ในเรื่องของลูกบิดกลอนประตู อันนี้ก็เช็คเช่นเดียวกันนะคะ แล้วก็อย่าให้นะคะตะไคร่เกาะบ้านคุณมากขึ้น ถ้าตะไคร่เกาะมากขึ้นนะคะ ถ้าตะไคร่เกาะมากขึ้น ก็ควรที่จะนะคะ ก็ควรที่จะทำให้มันดีขึ้นด้วยนะคะ ก็โดยการทาสีบ้านใหม่ขัดบ้านใหม่อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ลักษณะสี่ประการนี้เป็นลักษณะที่บ่งบอกว่าฮวงจุ้ยบ้านคุณเนี่ยเริ่มไม่ค่อยดีแล้ว ก็ลองไปปรับแก้ดูนะคะ สวัสดีค่ะ